สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่ดิน แปดสิบสอง ตารางวานะคะ พร้อมบ้านมือสองหนึ่งหลังนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนสสี่จค่ะ ตั้งอยู่ที่หนองจะบก อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านมือสองค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว จอดรถได้ สองถึงสาม คันค่ะ อยู่ในหมู่บ้านสุรนารีซอยสาม มีไฟฟ้า มีประปาครบ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะ อยู่ใกล้ถนน สามศูนย์สี่ บิ๊กซี สาขาสองนะคะ เป็นที่ดินในหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แปลงนี้ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ หรือต้องการนัดชมแปลงจริงท่านติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ